สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับผม วันนี้เจ้าแคทเอ้ยไม่ใช่เจ้าแคทดิ SANY แล้วก็โคมัสุโอ้โหมาแล้วจ้า โอ้ SANY ครับสวยๆครับ SANY นะ FS 19ครับเจอกันอีก ครั้งครับกับงานแมคโครนะครับนี่ดู โอ้โหเดี๋ยวพาลงมาดูข้างล่างนะครับ สวยนะครับสวยสวย อันนี้ผมเพิ่งซื้อมานะครับผมเพิ่งซื้อมานะครับ อันนี้ก็เป็นโคมัสุนะครับที่เราได้ทำการลง mod มาเรียบร้อยครับไหนใครอยากดู mod นะครับ วันนี้คลิปแรกเป็น mod นะครับเอารถเกี่ยวข้าวไปก่อนเอ้ยเอารถเอาอะไรวะ mod ไอเอาอันนี้ไปก่อนนะ เขาเรียกว่าอะไรวะแมคโคร บ้ากว่าจะคิดได้ นะครับเอาดูแมคโครไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวสำหรับรถเกี่ยวข้าวค่อย เป็นอีกวันหลังนะแล้วกันนะครับวันหลังนะ ขอบคุณสำหรับคนที่ส่ง mod มาด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับอันนี้ mod นี้ผมโหลดใน YouTube นะ <laughs> ครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะหาอะไรทำกันดีนะครับวันนี้ยังไม่มีงานอะไรดีๆเลย อันนี้เป็นเหมืองนะครับเฮ้ยมีรถอะไรด้วยวะตรงนั้นขับได้ไหมไม่น่าจะได้นะ ตอนแรกผมว่าจะขุดคลองนะครับผมว่าจะลอกคลองนะครับเนี่ยลอกร่องน้ำตรงนี้ นะครับนี่ร่องน้ำข้างหลังนี่นะร่องน้ำบริเวณเนี้ย นะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามีงานขุดหรือเปล่านะอ๋อขุดได้ไหมลูกเพ่ ขุดร่องคลองตรงนี้เหรอไม่น่าจะขุดได้มั้งมันลึกเกินว่ะนะครับเอากระตุกกระตุก อ๋อ ดินตรงนี้ไม่น่าจะขุดได้นะถ้าขุดได้มันต้องเป็นสีดำนะครับ แมปก็อาจจะ ถามว่าสวยไหมก็อาจจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับนะแมปนะ โอ้ว้าวลงมาขุดดินตรงนี้ดีไหม นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาขุดคลองขุดร่องตรงนี้ออกนะครับขุดร่องบริเวณตรงนี้นะครับไป เดี๋ยวเราเอา SANY ครับเจ้าโคมาสุมันอันนี้ไม่ได้ปะ เดี๋ยวผมเดินให้ดู <laughs> โคมาสุไม่น่าจะทำงานไอ้ไม่น่าจะเดินไอ้นี่ได้ดูฟังเสียง
ปวดหัว ทำไมเรื่องแบบนี้
โอ้โหดูจากเสียงแม่งไม่น่าไอ้นี่เลย <laughs> ไม่น่าทำงานเลยโอ้ยผมกลัวติดลิขสิทธิ์มากเลย เดี๋ยวผมเอารถไอ้โคมาสูไปจอดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
ปวดหัว
ปั๊บ
ทำไมเรื่องแบบนี้
ปั๊บ
โอ๊ยท้อ
โอเคเดี๋ยวเราไปจอดไว้บริเวณนี้นะครับ
เสียวแล้วเสียวแล้ว
โอ้ยมึงจะเสียวอะไร <laughs> นี่แหละสาเหตุที่ไม่อยากเอาทำงานนะครับโอ้โห โอเคเดี๋ยวเราจอดไว้บริเวณนี้นะครับ
ปวดหัว ทำไมเรื่องแบบนี้
โคมัสุไม่น่าจะได้ทำงานนะครับโคมัสุ ครับ
有
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาโคมาสูจอดไว้ โอ้ครูก็หลง
我
คือตอนนี้การบังคับมันก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับเพราะว่า ผมยังไอ้นี่นะครับยังการตั้งค่ายังไม่ค่อยดีอ่ะนะครับ
有
<laughs> ประมาณนั้นนะครับ
有
การตั้งค่ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็เลยอาจจะ
我
มุมกล้องมันอาจจะแปลกๆไปนิดนึงเดี๋ยวเราจะจอดโคมาสู่ไว้ตรงบริเวณแถวๆนี้แล้วกันนะครับ เนี่ยมุมกล้องมันอาจจะแปลกๆนิดนึงครับจอดโคมาสู่ไว้ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปขับเจ้า SANY กันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาโคมาสุจอดไว้ตรงนี้นะครับสวยดีนะ ถือว่าสวยแต่เสียงเดินก็อาจจะแปลกไปหน่อยเดี๋ยวเราจะเอา SANY ลอกคลองครับวันนี้นะ SANY เจ้า SANY เฮ้อเจ้า SANY เจ้า SANY ถือว่าสวยนะครับ มาดูมุมมองดิ มุมมองตัวนี้ปรับไม่ได้นะครับนี่ มันไม่รู้อ่ะ อาจจะปรับได้นะเป็นมุมมองอะไรก็ไม่รู้มันปรับขึ้นไม่ได้ครับนะ ก็มุมมองข้างในรถก็มองไม่เห็นครับโอ้เสียดายมากๆเลย นะครับมองไม่เห็นอ่ะมันเป็นสีดำนะครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอาเจ้า SANY นะครับไปลอกคลองฝั่งนู้นแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับก็อาจจะมุมกล้องมันต้องปรับกลับไปกลับมามันถึงจะดูได้แบบดีๆนะครับเนี่ย เนี่ยมันถึงจะดูได้แบบดีๆนะครับมันต้องปรับกลับไปกลับมานะครับขออภัยทุกคนด้วยนะไปเดี๋ยวเราจะไปเริ่มขุดตั้งแต่ฝั่งนู้นนะครับ โอเคไปกันเลย ไปเดิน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  เริ่มขุดมาตั้งแต่ฝั่งนู้นเลย นะครับ เดิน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 ก็สวยดีนะครับสวยดีสวยดี เจ้า SANY SY 215C นะครับ มีซุปเปอร์ไหม ซุปเปอร์ ACE นะครับรุ่นใหม่ครับรุ่นใหม่นะรุ่น10รุ่น10เดี๋ยวเราจะเป็นลอกคลองกันนะครับลอกคลองลอกคลอง นะครับขับแมคโครนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเราขับเซียนแล้วนะครับ <laughs> ผมขับจนเซียนแล้วเดี๋ยวมันก็อาจจะยากตรงที่มุมกล้องนิดนึงนะครับ นะเดี๋ยวเราจะมาลอก ลอกล่องน้ำไม่ใช่ลอกคลองดิลอกน้ำลอกน้ำ ลอกน้ำมันก็อาจจะลอกยากนิดนึงนะครับ แหว เลี้ยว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 คือถ้าเลี้ยวมันก็จะหมุนด้วยนะเพราะว่าตัวเดียวกันนะครับ ตัวเดียวกัน ผมไม่รู้ว่ามันจะ ถ้าขุดผักเขามันจะพังหรือเปล่าครับ ว โอ้ผักเขาพัง <laughs> ผักเขาพังหมดไอ้ลูกพี่ เราจะได้ดูแค่มุมมองภายนอกนะครับทุกคน อุ้ยคือรถเร็วมากครับอู้ดูดิ รถคือเร็วมากครับ เร็วมากเลยครับรถนี่ ว้าวรถพี่แกเร็วมากเลย <laughs> ลูกพี่ โอ้ เดี๋ยวเราโอ้โห รถพี่แกนี่คือเร็วมากครับ เดี๋ยวเราจะเอามาลอกคลองนะครับ คือมุมกล้องนี้ถ้าเราจะปรับเราต้องปรับกลับไปกลับมานะครับ ปั๊บเนี่ยปรับกลับไปอีกรถคันนึงแล้วก็มาหมุนอีกรถคันนึงนะครับคือ ผมยังตั้งค่ายังไม่ค่อยดีอะนะครับ ปั๊บ โอเคเราเดินหน้าไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมว่าจะยืนแบบกวมไปเลยอะได้ไหมวะ ยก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  เดี๋ยว โอเค ปั๊บ เบาๆเบาๆเบาๆลูกพี่เบาๆโอเค เนี่ยครับเราก็ผมจะยืนกวมไปเลยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค เราไปดูกันใกล้ๆครับไม่ต้องดูไกลนะครับดูกันใกล้ๆไปเลย นะครับ เดี๋ยวมุมกล้องไม่ถนัดว่ะเอาปรับไหมประมาณนี้เนาะ นะครับประมาณนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บ ก็จะขับช้าๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าขับแรงมันจะกระเด็นนะครับนี่เห็นไหมมันกระเด็นนะครับ โอ้ผมเสียดายชิบหายเลยมุมกล้องมันปรับยากว่ะ กูจะปรับยังไงให้มันเห็นแบบทุกซอกทุกมุมวะเนี่ยเอามุมมองนี้แล้วกันเนาะ นะครับมุมมองนี้แล้วกันนะครับ ก็จะไม่ค่อยคล่องนิดนึงนะครับไม่ค่อยคล่อง ป้าโอเค ปึ๊บ โอ้แต่บังคับดีมากครับการบังคับรถมันเร็วมากนะครับ คือผมขับเป็นอยู่นะรถอะแต่ว่ารถมันขับยากนะ <laughs> คือตัวเกมมันทำมาแบบนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาดินกองไว้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวตักใส่ดำนะครับ คือรถมันเร็วดีครับรถมันเร็ว อ๋อ มึงจะขุดยากกันไปแล้วลูกพี่ เอ้าไม่ได้ดินเหรอ ว่า แม่โอเคเดินไปเดินไป ผมว่าเราเหยียบท่อแตกแน่นอนเลย <laughs> ดูทรงแล้ว โอเค คือเจ้าซาไอเจ้าโคมาสูไม่น่าจะขับได้นะ <laughs> มันขับได้อยู่แหละ แต่ว่ามันเวลาเดินมันหนวกหูไปนิดนึงนะ เดี๋ยววันนี้ดู SANY ไปก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ดู SANY ไปก่อนแล้วกันนะครับ ขับยากยิบหายเลย ดูคลิป คลิปละคันแล้วกันนะครับ โอ้กูหงุดหงิดชิบหายเลยเฮีย ขับรถแบบนี้อ้าวมันเร็วเกินนะมันเร็วไปเร็วมากเลยครับแล้วรถมัน เดือเดียงด่างด้วยครับเดือเดียงด่างด้วย แต่ว่าถามว่ารถเร็วดีไหมเร็วดีนะครับ คือดินมันขุดยากเลยนะอีกอย่างหนึ่งนะครับ ดินมันขุดยากเลยนะครับ โอเคถอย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  รถขุดดีมากแล้วรถขุดง่ายมากเลยครับ เอ้ยขับง่ายขับง่ายรถอะ เก็บสบายสบายชิวๆนะครับ ดึงมาดึงมา โอ้ยมึงจะขับยากไปไหนเนี่ย ดินยังไม่หมดเลยครับไม่เป็นไร ไม่หมดก็ไม่เป็นไรครับ ปึ๊บเทดินออกนะ เอาเลยลูกเพ่อย่าไปเลยลูกเพ่ บอกตัวเองนี่แหละ <laughs> อย่าให้เห็นรถเดินผ่านนะรถเดินผ่านแล้วแกล้งแม่งเลย อันนี้แมปก็ลงเองนะครับแมปนะแมปตัวนี้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวรถเกี่ยวข้าวให้ดูนะครับรถเกี่ยวข้าวให้ดูเฮ้ยนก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 ยิงนกไปไหนกันแล้วโอ้ยบ้าเอ้ยนก เดี๋ยวเราลงมาดูคลองนิดนึงครับมันขับยากมากเลยรถไมคโครมันขับไม่ยากแต่การทำงานมันยากนะครับโอ้โหดินก็ เก็บก็พอดีนะครับโอ้ก็เราเกือบเหยียบท่อแตกแล้วเห็นไหม โอ้แล้วแท็กทำไมมันเดินเองเนี่ย เกือบเหยียบท่อแตกแล้วลูกเพ่ ฝั่งนี้ดินน่าจะขุดได้นะดินตรงเนี้ยเดี๋ยวพาเอาดินมาขุดโอ้โห โอ้โหดินมันตันท่อเลยว่ะ นะครับเดี๋ยวลองเอาแมคโครลงมาไอ้ตัก ดินตรงนี้ออกนี้มันจะลงได้ไหม เนี่ยดินมันตันท่อนะครับเดี๋ยวเอาเจ้า SANY มา เอาเจ้า SANY ลงมาดูดิ มา โอเค เดี๋ยวอ้อมเดินอ้อมไปนู่นเลยครับแล้วก็เดินลงไปเลย ปั๊บ โอ้ย เดี๋ยวเดินดูนะครับมาลองดูกันว่ามันจะตักได้หรือเปล่านะครับ ผมคิดว่าน่าจะตักได้มั้ง ประเด็นคือผมจะลงไปยังไงวะเนี่ย ประเด็นนะครับ เดี๋ยวลองหาอะไรทำไปเรื่อยๆนะครับหาอะไรทำไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมึงล็อกมุมกล้องให้หน่อยดิ โอเค ปึ๊บ แวบโอเค เดี๋ยวผมต้องไปตั้งค่ายตัวเดินซะละนะครับ ปึ๊บ นะครับ เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกก่อนแล้วกันนะครับ เอาตรงนี้ออกก่อนแล้วกันนะแฟ โอ้ไกลไกลเกิน ไกลเกินไกลเกิน โอเคเดี๋ยวขุดตรงนี้ออกก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยมันเล่นยากนะ <laughs> ทุกคนเล่นยากไปนิดนึงนะครับมัน คือถามว่ามันขับได้ไหมก็ขับได้ฮะ เดี๋ยวดินตรงนี้ออกก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ยขุดอย่างยากเลย เอาวางไว้ไหนวะเนี่ย เอาวางไว้ฝั่งนี้ดีกว่า ไม่ฝั่งที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านจ้างมานะครับ <laughs> จ้างมานะผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้าน หมู่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านเอ้ยอย่าหกดิ หกเหรอ ทำไมเสียงมันหกเลยวะ ผู้ใหญ่บ้านจ้างมานะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับ ที่จริงมันต้องใช้ บูมยาวอ่ะทุกคนนะ มันต้องใช้บูมยาวนะครับ มาเดี๋ยวเราลองลงไปดู ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นอย่าลงแรงลูกพี่ <laughs> ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวผมคิดว่ามันจะจ้วงถึงไหมเนี่ย เดี๋ยวเราลองเอาจ้วงแล้วมา มึงอย่าไหลนะเว้ย ไหลหรือเปล่าวะ มันแท็กมันเดินอะ <laughs> เดี๋ยวผมลองจ้วงแล้วมาถมตรงบริเวณนี้ดูนะครับ นะ จ้วงแล้วมาถมบริเวณตรงนี้ดู มา อาจจะขับช้าๆนิดนึงนะเหมือนขับไม่ค่อยเซียนนะ แต่ว่า มันขับยากจริงๆครับทุกคน มันขับยากมากนะครับ ทำไมดินไม่เทวะ มันก็เทที่เดิมเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวถอยก็ได้นะครับถอยก็ได้ เดี๋ยวถอย เดี๋ยวผมพาดูใกล้ๆเลยครับดูแมคโครใกล้ๆเลยครับ โอเค ก็เทที่เดิมเนี่ย ที่จริงต้องขุดออกให้หมดเลยนะครับ อ๋อชิวๆครับชิวๆนะชิวๆโอเคว่าจะถมทำทางเนี่ย กูว่าจะทำทางเนี่ยมึงจะเป็นทางให้กูไหมเนี่ย โอ้ขับยากเหลือเกินยากกว่า construction อีกนะครับ มันขับไม่ยากแต่การทำงานมันยากนะยากกว่า construction อีกครับ ถ้าผมลองลงไปดูมันจะเป็นอะไรไหมวะ ไหนดูดิ ถ้าเอารถลงมากลัวมันจะ ขึ้นไม่ได้นะครับ กลัวมันจะขึ้นไม่ได้นะ ก็งานยากครับตรงนี้นะงานยากนะ ครับเดี๋ยว ถ้าเจ้าโคมาสุมาช่วยมันต้องใช้บูมยาวนะครับต้องใช้บูมยาวมากๆเลยนะครับ เจ้า SANY จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าโอ้โห SANY ครับสวยมากครับ ก็พามาชมบรรยากาศเล่นๆนะครับชิวๆ หัวนะครับพ่อใหญ่บ้านจ้างมานะครับพ่อใหญ่บ้านบอกว่ามาขุดร่องน้ำตรงนี้ให้หน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมลองทดสอบขุดให้ดูนะครับเดี๋ยว ลองเอารถลงไปดู จะลงได้หรือเปล่านะ ลองเอารถลงไปดูดิ เดี๋ยว ค้ำอ่ะค้ำได้ไหม ลองรถลงไปนะครับ ค้ำได้ไหม เฮ้ยมึงจะติดนะเว้ย อย่าติดเยอะๆอย่าติดนะเว้ย SANY เดี๋ยว อย่าติดนะเว้ย SANY ลูกพ่อ โอ้ยผมกลัวติดชิบหายเลยครับเดี๋ยวเราขึ้นนี่ดีกว่าว่ะมันต้องใช้บูมยาวนะครับ กลัวติดมากเลยครับขึ้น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 ถอยถอยถอย ถอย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  ขึ้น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 ไปดีกว่าว่ะ ไปดีกว่า ไม่อยู่แล้วจ้า ไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าไม่เหี้ยกลัว เดี๋ยวติดมาซวยอีกนะครับแม่เดี๋ยวเท่าแก่วนอีกนะครับ เดี๋ยวเท่าแก่บนอีกเดี๋ยวซวยอีกนะครับ ภาพก็อาจจะพึบพึบพับพับนิดนึงนะครับโอ้โห เดี๋ยวเท่าแก่บนอีกครับถ้าติดขึ้นมายุ่งนะครับ เราขุดอยู่ข้างบนกันดีกว่านะครับ แม่คือรถมันเร็วอยู่แล้วนะครับรถมันเร็วอยู่แล้วนะครับ แม่เนี่ยเห็นไหมรถนี่ทำแบบถ้าขุดแบบไม่ต้องคิดอะไรมากนี่โคตรเร็วเลยครับ เนี่ยเห็นไหมโคตรเร็วเลย เห็นไหม แวบ แวบอย่างเร็วนะเดินหน้าไปอีกเลยพี่ เดินหน้าไปอีกลูกพี่อย่างนั้นแหละ นี่ครับต้องปรับภาพกลับไปกลับมานะครับ โอ้รถมึงขุด ทำงานอย่างยากเลยครับ มุมมองในรถก็ไม่มีนะครับมันมีอยู่แต่มันมองไม่เห็นนะครับ อ๋อพ่อใหญ่บ้านเอ้ยเจ้าก็จ้างมาเนาะ พ่อใหญ่บ้านครับจ้างมานะครับ <laughs> ปึ๊บ ขุดได้อยู่พอได้อยู่นะครับ แม่พอได้พอได้ แม่ เจ้า SANY ครับจัดการให้เลย แม่ นี่พอได้ครับผมพอได้อยู่นะครับ แต่ดินมันเทไม่ค่อยสมจริงนะครับมัน ใน construction มันจะสมจริงกว่านะครับ แต่ภาพอันนี้ในฟาร์มมันสวยดีอ่ะนมมอดมันสวยดีเนาะ เจ้า SANY ลอกคลองครับวันนี้ <laughs> SANY มี SANY โคมาสุนะครับแล้วเดี๋ยวมีไอ โกเบด้วยนะครับเดี๋ยวมีโกเบแคทนะครับ แต่ SANY ก็สวยนะผมชอบนะ SANY นะครับ ไว้ โอเคเราอัดได้กี่นาทีแล้ววะเนี่ยไหนดูดิ อัดได้กี่นาทีแล้ววะเนี่ย19 นาทีนะครับแม่เอา สำหรับคลิปนี้นะเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์สดนะครับสำหรับงานขุดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราคลิปหน้าเดี๋ยวโคมัสุมาลองจัดการดูนะครับ ถอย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 ลูกพี่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าลองเอาโคมัสุมาจัดการดูนะครับ <laughs> สำหรับบริเวณตรงนี้นะ ก็โคมัสุก็เอาไม่ค่อยอยากเล่นสักเท่าไหร่นะครับ มันในนี่เกินอ่ะ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเวลาเดินมันไอเนี่ยผมกลัวมันติดลิขสิทธิ์นะ <laughs> แต่คงไม่เป็นไรหรอกมั้งครับ เดี๋ยวมาเล่นให้ดูครับคลิปหน้าเจอนะครับโคมัสุนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับมาลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ